อ่ะชื่อซินดี้ค่ะ ก็มางานนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจเนาะแบบว่าได้ทานอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ได้รู้จักชนเผ่ามากขึ้นได้ทำแบบว่าเวิร์กช็อปน่ารักน่ารักด้วยจากเมล็ดข้าวของชนเผ่าที่เรารู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋ยนะคะ รู้สึกเอ่ออิ่มเอมใจมากที่ได้มางานนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนมางานกันเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะเอ่อมาร่วมงานวันนี้ก็รู้สึกฟินมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่ชมรมที่ เอช ที ซี ที่จัดงานด้วยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คิดถึงความเป็นชาวเขา แล้วก็พอได้มาซึมซับกับบรรยากาศนี้อีกทีก็รู้สึกแบบว่าอิ่มอิ่มใจมาก แล้วก็อาหารอร่อยมาก กิจกรรมทุกอย่างก็คือประทับใจประทับใจมาก
สวัสดีครับ ชื่อนายนะครับ ก็ที่ได้มางานนี้ก็รู้สึกว่าใจชื้นแล้วก็มีความอบอุ่น รู้สึกว่าดีใจที่เห็นหลาย ๆ คนเห็นความสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ในไทย ก็บรรยากาศงานก็สนุกมากมีอาหารมีเวิร์กช็อปมีนิทรรศการให้เราได้มาดูก็รู้สึกว่าจัดจัดมาได้ดีมากครับ
สวัสดีครับชื่อเลครับผม โดยส่วนตัวเป็นคนอยากศึกษาเรื่องชาติพันธุ์หรือว่ากลุ่มคนแบบนี้อยู่แล้วครับผมแต่ด้วยโอกาสของเราที่เราทำงานอยู่ในเมืองหรืออะไรพวกนี้โอกาสที่จะศึกษาเรื่องพวกนี้กับ กลุ่มคนพวกนี้โดยแบบ ส่วนตัวต่อหน้าเลยมันค่อนข้างยาก พอได้เห็นงานนี้ได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้สักนิดนึงก็ยังดีครับผม
พี่ชื่อแลมโบ้ครับ ก็ดีใจที่ที่ที่ได้มาร่วมกิจกรรมเนาะก็ขอบคุณน้องๆที่ อ่าชมรมเนาะที่ว่าจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อพี่น้องชนเผ่า แล้วก็ ด้วยด้วยความที่เขาก็ไม่ไม่มีโอกาสที่สื่อสาร เราก็มาเป็นตัวกลางในการสื่อสารให้กับคนข้างนอกที่ที่ได้รับรู้กับอ่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อซูนะคะ เป็นทีมงาน The Rotate เราสามารถจะติดตามกิจกรรมพวกนี้ได้ตลอดนะคะ ถ้าเราติดตามเพจ The Rotate นะคะ เราก็จะได้มาเจอกิจกรรมพวกนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ